เหตุเกิดเป็นข่าว ดูมายาฮอตนิวส์กดหมายเลข ห้าสอง
อ่ะเริ่มกันที่ข่าวแรกวงการบันเทิงของเรานะคะอนุโมทนาสาธุกับ
โอ้สาธุเลยมีแต่ข่าวดี
พระธันวานะคะคุณธันวาสุริยจักรค่ะเข้าร่มกาสาวพักตร์สิบสามธันวาคมนะคะพิธีอุปสมบทอย่างเรียบง่ายค่ะที่วัดสังวรพิมลไพบูลย์นนทบุรีนะคะฉายาทางธรรมคือนาควโรหรือนาควโรอย่าง
ๆอืม
นะนาควโรนาวโรเออนาควโรแปลว่าผู้ประเสริฐกว่านาคนะคะหรือว่านาควโรก็ได้นะคะลูก
นาคะวโร อ่า ครับ
ท่ามกลางบรรยากาศเนี่ยก็ความปิติยินดีนะคะเพื่อนในวงการบันเทิงครอบครัวนะคะแต่ช่วงนี้ก็ยัง social distancing อยู่นะคะก็จะมีน้องกรีนไปนะคะคุณหลุยเฮสไปคุณแบงค์อาทิตย์นะคะแล้วก็คุณแชปวรากรนะคะนี่นี่ก็ไปร่วมกันเดินรอบโบสถ์อย่างนี้ตอนเป็นนาคนะคะอุ้ยนาคาวโรเข้ากับยุคช่วงนี้เลย
อืม อืม เนาะ ใช่รายการของเราก็อนุโมทนาบุญกับน้องธันวาด้วยนะครับ
อืม ค่ะพระ
อ่ะ
ไม่แน่ใจว่าจะบวชนานแค่ไหนเหมือนกันเนาะ
เนาะ
อืมเดี๋ยวลองติดตามดูนะคุณผู้ชมนะ
เออ